สวัสดีครับ ผมนายธีรวุฒิ ศรีชาดูเลขที่ 11 ม.6/13 งานชิ้นที่ 2เรื่อง การเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากร ไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับ รวมผลของการย้ายถิ่น เข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลง ตามธรรมชาติก็ต้อง แยกผล การย้ายถิ่น ออก ด้วยการเปลี่ยนแปลงใน การแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของ คนที่อยู่ร่วมกันเป็นประชากร ที่ใดที่หนึ่ง ชัดพล ทรงสุนทรวงศ์ 2548 ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลง จำนวนประชากรผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบ ประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย 3 สาเหตุ คือการเกิด การตาย การย้ายถิ่น 1. การเกิดภาวะเจริญพันธุ์ 2. การตาย 3. การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิถี ที่ทารกคลอดออกมา จากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสอง คือ 1. การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่คลอดออกจาก ครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียง1วันถือว่าเกิดมีชีพทั้งนั้น 2. การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้5 เดือนขึ้นไป แล้ว และทารกนั้นตาย ก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการให้กำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตร ได้คลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่า ความสามารถในการมีบุตรจำนวนบุตรที่เกิดจากบุตรหนึ่งหรือบุตรบุคคล ใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรฐานที่นิยมใช้ มากได้แก่ 1. อัตราการเกิด หรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ จำนวนคนเกิดในแต่ละปีประชากรในวัยกลางปี 1,000 คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ 2. อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดในปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ 3. อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์ใน1ปีต่อสตรี1,000คนในอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ 1. อายุแรกสมรส 2. ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน 3. ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย 4. ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย 5. ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว 6. ขบวนธรรมเนียมและศาสนา 7. ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท 8. ทัศนคติและปฏิบัติในการคุมกำเนิด 9. นโยบายของรัฐ สิทธิการเข้าร่วมแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี